สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ดีครับผม
สวัสดีครับมาแต่ใส่เนาะ
ะ มาตามหน้าจ้า
มาแต่อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญโอ้
ครับ
บ้านของนักร้อง
เบิ้ลปทุมราชครับผม
เบิ้ลปทุมราชเนาะ
ครับมาปทุมราชครับผมนั่นแหละ
โอ้ เออจากจากคุณมาพี่นี่ จักชั่วโมงครับ
ขับรถมานี่ห่วยออกมาตั้งแต่สิบเอ็ดสิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยมาฮอดได้สี่โมงหมดนี่หรือห้าโมงหมดแล้วนี่ห้าโมงแลง
มันสามร้อยกว่าโล สามร้อยห้าสิบเจ็ดโล
อืม
ไปกลับนี่เจ็ดร้อยกว่าโล
เจ็ดร้อยกิโลเบิดค่าน้ำมันหลายบ่
ครับผม เบิดมาแล้วสองพันนี่ครับเติมมาเนี่ย
ค่าเดียวนี่สองพันแล้ว
พอตอนนี้มานี่คือว่าเติมน้ำมันสามไปกลับนี่คืออยู่ประมาณสองพันกว่าบาท
อ๋อประมาณสองพันกว่าบาทไปกลับเนาะ
เออเพราะขนาดค่อยๆมานั่นเนี่ย
ยังบ่รวมค่ากินค่าอยู่
บอท่านเรื่องหากินกันอยู่คือว่าได้มาแต่คนเฮ็ดให้นะหน้านี่
บอจ้ะ
โอ้ครับแก้ได้แล้วบ่ครับมื้อนี้
แก้ได้แล้วครับ
แก้ได้แล้ว
แกได้แล้วจ้า
อาจารย์แอดเดียวแล้ว
โอ้ ครับ
สบายใจที่สุดเลยจ้าทำข่าวเป็นที่เรียบร้อย
สบายใจที่สุดแล้ว โอ้ครับ
ผมนั่นละค่ะอยากแม่ไกลๆนะครับมาตะบ้านหินกองอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เออ ครับผม
บ้านเฮียเบิ้ลปทุมราชครับ
บ้านนี้ช่องที่เอ็ดนะช่องของผู้ใดครับ
ช่องของแฟน
สั่ง
ของแฟนเนาะเป็นช่องเกี่ยวกับอย่างครับ
ครับผม ครับ
เกี่ยวกับวิถีชาวบ้านชีวิตบ้านๆเท่านี่ล่ะจ้า
ชาวบ้านของเฮาเนี่ยนะหาอยู่หากิน
อ๋อวิถีชีวิตไทยบ้านเขาอย่างเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮา
นะครับเป็นคอนเทนต์ไทยบ้าน
แม่นครับ
หาอยากหากินขืนโคกขืนหยังกับเก็บเห็ดไม่เบิ่งน้ำ
จ้า
แม่น
ครับกินข้าวก็เอิดมาได้อพี่น้อง
มักมวนนี่ล่ะจ้ามักมวนเต้นน้ำอันนี้นะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
อ๋อมีเต้นนำเนาะ
แม่นครับ
แม่นจ้ะ
ครับช่องอีหยังครับฝากนะครับ
อ่าช่องหนูเดือนสาวอำนาจเจริญจ้า
เป็นภาษา
เป็นภาษาไทยเท่านี้
ภาษาไทยฮะเนาะ
แม่นครับผม
จ้า
อีกเทื่อนึงครับช่องหยังเกาะ
หนูเดือนสาวอำนาจเจริญจ้า
ช่องหนูเดือนสาวอำนาจเจริญนะพี่น้องเด้อฝากติดตามเพื่อนแน่นะครับเขาไปกดไลค์กดแชร์อะไรกับไปเยี่ยมบ้านน้ำเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับซอยกันครับขี้เติมมือใหม่คือกันนะครับเอามือนี้กับขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับได้เสืองามพร้อม
ครับได้สวยงามผมสวแต่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
อย่างงามเลยค่ะพี่น้อง
เออติดต่อเบิ่งได้
ครับผมเอาฝากหนังนี่เด้อครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ